สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับแสงที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือแสงจากโปรเจคเตอร์เลนส์นวัตกรรมใหม่นะครับผมเป็นระบบ Bi LED แล้วนะครับผม จากยุคก่อนที่เป็นของ Bi Xenon นะครับก็ได้รับการพัฒนาเรื่อยๆจนมาถึง ยุคของ Bi LED แล้วนะครับผม <laughs> ครับผมก็จะเห็นว่าแสงเนี่ย มันแน่นมากๆเลยนะตามแบบ คือความแน่นของแสงนะครับมันดีมากๆเลยนะครับผมดูสิ ดูความแรงของเขา ความเข้มความแน่น นะครับแล้วแสงที่ได้เนี่ยไม่ใช่แสงสีขาว ไม่ใช่แสงสีขาวนวลเป็นแสงขาวอมเหลืองทองนะครับก็คือค่า K น่าจะอยู่ที่ 5,500K นะครับแต่เขาบอกตรงนี้ก่อนนะขอบอกอย่างนี้ก่อนว่า โปรเจคเตอร์ตัวนี้ เป็นตัวที่ยังไม่ปล่อยสเปคออกมา คือผมได้ของมาแล้วก็จริงครับ ผมได้ของได้แพ็กเกจมาเรียบร้อยแต่ผมไม่รู้สเปคอะไรเลย ไม่รู้ค่าวัดนะครับไม่รู้ค่า K ไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ว่าเป็นโปรเจคเตอร์3นิ้วเป็นเลเซอร์ นะครับผม แต่ส่วนแบรนด์เนี่ยขอ เก็บไว้ก่อนละกันนะครับเอาไว้รอเขาปล่อยสเปคออกมาก่อนเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ได้ดูอีกรอบหนึ่งละกันนะครับแต่วันนี้ผมหยิบมารีวิวให้กันได้ชมก่อนใครเพื่อนเลย รับรองไม่มีที่ไหน ที่นี่ที่แรกนะครับบอกตามตรง โอเคเอามาดูหน้าตาของเขาก่อน โปรเจคเตอร์ก็จะเป็นเลนส์ขนาด3นิ้วนะครับผมเป็น clear lens เป็นเลนส์ใสเลยนะครับแล้วแรงมากๆตัวนี้เป็นเลเซอร์ ด้วยนะครับเลเซอร์ด้วยนะครับผม เนี่ยเป็นเลเซอร์แล้วก็เป็น3นิ้ว clear lens built-in driver ในตัวนะครับเสียงพัดลม ก็ เบาๆนะครับผมแต่ว่า คงไม่ได้ test ให้ได้ฟังนะว่ามันจะมีพัดลมของ switching แล้วก็พัดลมที่ผมเปิดอยู่ไม่เปิดไม่ได้นะครับรีวิวลำบากเหลือเกินโอเค ก็จะประมาณนี้นะแต่เรามาโฟกัสที่แสงก่อนดีกว่านะครับ แสงก็จะเห็นว่า แน่นมากๆเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความลึกก่อนนะ ความลึกก็จะประมาณนี้นะครับผม เนี่ยความเอียงไปทาง ขวาเอียงมาทางซ้าย แสงกว้างครับแต่ความลึกอาจจะไม่ได้เวอร์วังเท่าไหร่ แต่ความแน่นของแสงครับ นะผมตั้งให้ตรงๆก่อน โอเคความแน่นของแสงครับ ดูอันนี้ผมเปิดโปรเจคเตอร์เพียงแค่1ลูกเองนะครับความแน่นของแสงมันแน่นมากๆครับแน่นจริงๆคือมันแรงมากๆนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดู cut off ใกล้ๆกับโปรเจคเตอร์เลเซอร์ตัวนี้ ผมรู้แค่ว่ามันเป็นเลเซอร์ นะครับ ดูความแรงของเขาความแน่น แสงโคตรแรงแล้วดูความคมของเส้นเดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ปีกทางนี้เลยครับ เดี๋ยวผมถอยมาทางนี้ก่อน ถอยมาประตูบานที่2ละที่จริงมันกว้างมาถึงตรงนี้นะแต่มันโดนเสาโดนอะไรบัง ให้ดูปีกตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยครับ cut off สวยสวยมากแล้วก็ cut off ตรงเลเซอร์ของเขาเนี่ยมันก็คมด้วยนะ เห็นไหมมันเป็นเส้นตัดคมเลยไม่ได้เป็นแบบแฉกๆขึ้น โปรเจคเตอร์บางตัวที่เป็นเลเซอร์2ชิป ที่เป็นเลเซอร์ไอตัวแดงๆตรงนี้ครับตัวส้มๆตัวนี้ บางรุ่นมันจะแบบเป็นแฉกๆเป็นมันไม่ได้เป็นเส้นตัดคมอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ให้แสงนี่เป็นตัดคมเลยสวยเลย นะครับดู เนี่ยคือดูเลยดูยังไงดูมันก็ดูออกว่าเป็นตัว Z นะครับเห็นไหมแต่บางตัวมันจะเป็นเหมือนทรงผมดราก้อนบอลนะ ที่เป็นแฉกๆขึ้นนะครับ <laughs> แต่ตัวนี้ทำมาคมทำมาสวยเก็บรายละเอียดมาดีมาก นะครับสุดยอดมาก เส้นตัดคมชัดแล้วก็ดูรู้เลยว่าเอ้ยเนี่ยคือ cut off ที่เป็นรูปตัว Z ที่เรารู้จักกันนะหรือว่า RHD นะครับ ก็คือเท้าทำออกมาดีมาก <laughs> แล้วก็ตัวนี้ เป็นเลเซอร์รุ่นใหม่ด้วยนะครับเป็นเลเซอร์แบบใหม่นะครับ เท่าที่รู้มาก็มีแค่นี้แหละครับแล้วสเปคเขายังไม่เปิดออกมาเลย นะครับผม กับโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะเดี๋ยวคราวนี้เหลืออะไรไฟสูงเนาะเดี๋ยวเราดูไฟสูงกันบ้าง นะครับดูสิ แสงมันแน่นมากๆเลยสุดยอดมากๆเลยแล้วผมว่ามันกำลังดีมันเป็นแสงที่แบบ เป็นสีขาวอมเหลืองทองที่มันเหมาะกับไฟหน้ามากๆเลยนะครับอะไรนะพูดถึงเรื่องเลเซอร์เรามาดูเลเซอร์กันก่อนแล้วกันเนาะ ให้ดูชิปหลักของเขาก่อนเนี่ยชิปหลักของเขาครับเห็นไหมแสงสีเหลืองหายไปแล้ว แสง cut off สีชมพูครับหายไปแล้วของมืออันนี้มา อันนี้เอาออก เห็นไหมครับแค่ชิปหลักของเขาเนี่ยก็แรงแล้วนะครับผม ก็แรงมากๆแล้วเส้นตัดคมมากครับเห็นไหม สว่างคมเดี๋ยวดูเลเซอร์ของเขาบ้าง เดี๋ยวนะผมขอนั่งหน่อยไม่ถนัด <laughs> นี่เลเซอร์ของเขาแรงมากครับดู เห็นไหม cut off ที่เป็นแสงสีเหลือง โคตรแรง อันนี้ชิปหลัก ชิปหลักครับ เลเซอร์ โอ้โหดูดิ โคตรแรงนะครับผมก็คือมันผสมกัน ดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าชิปหลักมันเป็นสีขาว 6,000K แน่ๆนะครับแต่คราวนี้พอมันผสมกับตัวเลเซอร์มันทำให้จนเป็นแบบว่าสีขาวติดเหลืองได้เนี่ย แสดงว่าเลเซอร์เขาต้องแรงพอสมควรนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าตัวเลเซอร์ไม่แรงเนี่ยไอตัวแสงเหลืองไม่แรงเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้อุณหภูมิของสีมันเปลี่ยนค่าได้ นะครับคราวนี้เนี่ยมันตัวเลเซอร์มันแรงพอสมควรแรงมากเลยมันเลยทำให้กลายจากแสงขาว 6,000K เนี่ยให้เป็นประมาณ 5,500K ได้ นะครับดังนั้น ตัวเลเซอร์ของเขานี่แรงมากๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูไฟสูงบ้าง โอ้แสงโคตรแรงอะ มา คราวนี้เรามาดูไฟสูงโอ้โห บอก ไฟสูงโคตรสุด ปกติโปรเจคเตอร์ทั่วไปผมจะวาดให้ดูนะสมมติเป็น cut off แล้วไอ้ตรงกลางจะประมาณนี้ไฟสูงมันก็จะประมาณอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เลยไม่มีปีกตัวนี้ ไม่มีปีกตัวนี้ นะครับส่วนไอ้วงกลมตัวนี้ ในบางตัวอาจจะมีหรือไม่มีก็ว่ากันไปแล้วแต่รุ่นนะครับแต่ว่าไอ้ปีกที่ขึ้นข้างบนสูงๆเนี่ย ทั้งสองข้างเนี่ยไม่มีแต่ตัวนี้ดูครับ ไฟสูงอลังการ โคตรโคตร อลังการมากเดี๋ยวผมไหนๆมันนี่แล้วเนาะผมเอียงให้ดู อันนี้ครับเอียงไปทางซ้ายเราจะเห็นว่าปีกไฟสูงมันเขาใหญ่มากเห็นไหม เนี่ยครับแสงไม่ได้ลึกไม่ได้เวอร์วังอะไร แต่ ให้มา โคตรสุดแต่แสงโดยรวมให้มาโคตรสุดบอกเลย นะครับ โคตรสุดยอด เห็นไหมครับแสงโดยรวมให้มา ไฟต่ำก็แน่น แค่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะไม่ได้ลึกเวอร์วังนะถามว่าลึกไหมเท่านี้ถือว่าลึกมากใช้งานทั่วไปเนี่ยได้สบาย เหลือๆนะครับแต่ว่า ความแน่นของแสงที่มันมาอยู่ตรงการฉายแสงของเขาครับ แน่นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไฟต่ำและไฟสูงแล้วไฟสูงยิ่งใหญ่อลังการมาก <laughs> สุดยอดจริงๆครับ โอเคกลับมาไฟต่ำเลยเนาะ ดูสิ ไฟต่ำโคตรดี ไฟสูงโคตรโคตรสุดยอดบอกเลย <laughs> มันเจ๋งมากตัวนี้นะครับเจ๋งจริงๆนะสำหรับ <laughs> ใครที่ชอบของแรง ตัวนี้ไม่ผิดหวัง เชื่อผมแล้วก็ไม่ชอบแสงขาวนะ ตัวนี้แสงจะเป็นขาวอมเหลืองทองผมว่ามันพอดีกับไฟหน้ามากๆเลยนะครับเหมาะกับทุกสภาพถนนนะครับแต่ก็อย่าไปอิงมากนะกับคำว่า แสงขาวแล้วเจอฝนตกถนนดำแล้วมันหายจริงๆแล้วมันขึ้นกับความแรงนะครับการโฟกัสแสงการรวมแสงคุณภาพของโปรเจคเตอร์หลายๆอย่างครับ จริงๆจริงๆแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะถ้าเกิดว่า เราไปคิดแต่ว่าไอ้แสงขาวหายแสงขาวหายเจอถนนดำหายถนนดำหายท่องตามๆกันมาเนี่ย เราก็จะคิดแต่อย่างนั้นครับมันก็จะผิดไปเรื่อยๆผิดไปยาวๆนะครับเพราะว่า เรื่องของนวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนโลกได้อยู่แล้วนะครับขอแค่เปิดใจรับมันนะครับเรื่องแบบนั้นมันก็จะ ค่อยๆจางหายไปนะครับถ้าเราเปิดใจนะครับแต่ถ้าคนไม่เปิดใจรับเลยว่าเอ้ยยังไงก็ถนนดำ ฝนตกแสงขาวต้องหายแสงขาวต้องหายมันก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไปนะครับผมมันก็จะอยู่ในหัวใจอยู่ในความคิดอย่างนั้นตลอดไปแต่ถ้าเกิดเราเปิดใจ เราก็จะได้เจอเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาหาเราเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้เจอ โลกที่เปิดกว้างมากๆนะครับอะไรประมาณนี้เนาะฟังเหมือนมีสาระ แต่จริงๆแล้วผมเป็นคนไร้สาระนะโอเคก็จะประมาณนี้กับโปรเจคเตอร์ตัวนี้เดี๋ยว test ลูกเดียวก็พอนะเพราะมันเป็นตัวที่ยังไม่ได้เป็นทางการสักเท่าไหร่ นะครับกับโปรเจคเตอร์เลเซอร์ ผมจะใช้คำว่าซูเปอร์เลเซอร์ก็ได้นะผมว่ามันตั้งแต่ลองมาคำว่าเลเซอร์ในโปรเจคเตอร์หลายๆรุ่นผมว่าตัวนี้โคตรเจ๋ง เจ๋งมากๆนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไอ้พวกที่ผ่านมาไม่ดีนะพวกนั้นถือว่าดีมันอยู่ในมาตรฐานที่สูงแล้วตัวนี้ก็สูงกว่าพวกนั้นขึ้นไปอีกนะครับ กับโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ออกให้ สเปคออกมาอย่างเป็นทางการก่อนแล้วผมจะ รีวิวและทบทวนให้ได้ดูได้ชมอีกรอบหนึ่งละกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับโปรเจคเตอร์ Bi LED ตัวนี้ครับเป็นเลเซอร์ซูเปอร์เลเซอร์เลยสุดยอดมากๆสุดยอดจริงๆนะครับผม ถ้า <laughs> งั้นก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแล้วกันนะครับผมคอนเซปต์ผมมาแล้วก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ ID Line กับลิงก์เพจของผมที่ท้ายวิดีโอนะครับผมถ้าอยากจะสั่งของไปติดตั้งเองก็ได้หรือจะนำรถเข้ามาติดตั้งที่ร้านก็ได้เช่นกันนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาแล้วกัน กติกาเดิม คนที่จะโทรมารบกวนนะครับอย่าโทรมาตอนเช้านะครับโทรมาสักหลัง 10 โมงเช้าลงมานะครับผม แล้วก็คนที่อยากจะนำรถเข้ามาติดตั้งเนี่ยรบกวนนะครับ โทรมาหรือจะไลน์มาก็ได้ครับ หรือจะไลน์มาก็ได้โทรมาก็ได้คือ โทรมานัดล่วงหน้ามัดจำนิดหน่อยก็พอนะครับสำหรับคนที่อยากจะ walk in หรือเข้ามาติดตั้งเลยก็ได้นะครับแต่ว่า รบกวนโทรมาเช็คคิวก่อนจะดีนะครับแบบว่าวันนี้ว่างไหม ถ้าว่างเดี๋ยวผมเข้าไปเลยวิ่งเข้ามาเลยได้เลยครับแบบนั้นก็ได้ใช่ไหม walk in ก็ได้ครับแต่ว่าขออย่างเดียวอย่ามาวันที่ผมมีงานเพราะว่าเดี๋ยวผมหน้ามืดนะทำ2คันนี้เคยทำแล้วครับโหหน้ามืดเลย <laughs> บอกเลยว่าหน้ามืดแบบแทบจะเป็นลมนะครับ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีแต่ก็เกือบตายเหมือนกัน <laughs> ทำ2คันพร้อมกันโอ้โหเกือบตายนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากสั่งของไปติดตั้งเองเนี่ยก็ รบกวนเรื่องของ แจ้งรถแจ้งรุ่นมาแล้วกันถ่ายรูปรถมาจะดีแล้วก็ ต้องมีวิชาช่างหน่อยนะครับรื้อรถเป็นถอดประกอบได้นะครับผมก็จะแนะนำว่าถึงขั้นตอนที่ 1 2 3 4 แล้วเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับขั้นตอนสุดท้ายทำอะไรบ้างถ้าทำตามผมบอกเป๊ะๆรับรองจบงานได้นะครับ ผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปพักแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ